Caution, approximately five seconds remaining till impact. Five.
วันนี้เราพามาดูคอนโดที่คนโสดอาจจะต้องเลื่อนผ่านคลิปเลยนะ เพราะห้องนี้มาพร้อมกับขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรอยู่ชั้น แปด มี สอง ห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่ หนึ่ง ห้องแล้วก็ห้องนอนเล็ก หนึ่ง ห้อง แล้วห้องนี้ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ที่หลากหลาย ที่สำคัญห้องนี้ติดแอร์ให้ สาม ตัวฉ่ำๆเย็นๆกันไปเลย มุมดูทีวีแล้วชอบมาก เขาจัดโซฟาตัวใหญ่ๆไว้ให้เลยมุมโต๊ะอาหารก็สำคัญนะ จะได้ทานอาหารกันพร้อมหน้าพร้อมตา พื้นที่ใช้สอยของห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ด้วยนะ ใครชอบออกกำลังกายจะซื้อลู่วิ่งมาตั้งหรือว่าเล่นโยคะในห้องก็ได้นะ อีกมุมที่สายทำอาหารต้องร้องกรี๊ด เพราะครัวเขาแยกโซนออกไปด้านนอกแล้วก็บิวไว้ให้ใหญ่มากๆเลยหูทำเลเขาก็เลิศไม่แพ้ใคร ใกล้ บี ที เอส ตลาดพลูแค่ สี่ นาที จะไปเดอะมอลล์บางแคก็เดินไปได้นะ อยากไม่โสดแล้วใช่ไหมล่ะ ห้องนี้ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นเจ้าของได้เลยนะ หรือถ้าใครโสดอยู่มาซื้อที่นี่ดู เขามีฟิตเนสสระว่ายน้ำซาวน่า ร้านอาหารใต้โครงการ เผื่อจะเจอเนื้อคู่ที่นี่ก็ได้นะ <laughs> แล้วเจอกันที่ลุมพินีเพลสรัชดาท่าพระนะคะ